เพิ่มข้อหาก็ได้ โดยเฉพาะ ไอออนแอนเนี่ย มันเคยด่าลุงพลอีกไหมเนี่ย มันเคย เพราะว่าด่าเนี่ยคือดูหมิ่นนะครับ ทนายโชคทำให้เห็นแล้วว่าด่าคือดูหมิ่นนะ ดูหมิ่น ไม่ใช่หมิ่นประมาทนะดูหมิ่น นะครับตามมาตราสามเก้าสาม ดูหมิ่นซึ่งหน้า หรือดูหมิ่นด้วยการโฆษณา มันจะแยกออกจาก สามสองแปดกับสามสองหก สามสองแปดนะครับ ยังมี ถ้ามีการเห็นการลงว่าลุงพลฆ่าหลานลุงพลอย่างนั้นเนี่ยถ้าอยู่ใน อยู่ใน ข้อความ ในสาธารณะแคปไว้อีก อันนี้คือนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีก โอ้โหครับผมบอกแล้วเอียนเลยครับดังนั้นคำว่าลุงพลจะชนะเท่านั้นจะรอด ลุงพลแค่พิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับแค่นั้นเอง ที่เหลือแล้วแต่ลุงพลนะฮะ จะโกรธแค้นหรือว่าจะให้อภัย นะครับ ป้าบอกว่าห้าล้านมันมันหนาวเนี่ยเออนะ ผมว่ามากกว่าห้าล้านนะ ผมว่าค่าใช้จ่ายมันมากกว่าห้าล้านเพราะว่า มีสองคนไง เรื่องนี้ จำเลยสองคนนะครับคูณสองนะครับคูณสองนะ หรือจะเหมาแล้วแต่การตกลงจะเหมา จำเลยมีสองคนนะครับผม พ่วงกันถ้าลุงพลผิดป้าแตนก็ผิด ทั้งที่เขา ไม่มีหลักฐานเลยนะครับ อ้าง อ้างขนไม่มีราก จะให้เป็นป้าแตน นะครับจะให้เป็นป้าแตน ที่ให้เป็นป้าแตนเพราะว่าจะให้เห็นคนทั้งโลกคนทั้งโลกเห็นว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่าน้าต่อเต่า ไม่ใช่ พี่พี่ดอเด็ก ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ยาย และไม่ใช่ใครอีกที่เป็นญาติฝ่ายแม่ เพราะว่าถ้าถ้าอ้างเป็นคนนั้น จะมาโยงลุงพลไม่ได้ ก็ต้องให้เป็นป้าแตนเพื่อจะโยงลุงพล แต่มันโยงไม่ได้ เรื่องนี้ตกไปเลยครับโยงไม่ได้หรอก ไม่มีไม่น่าเชื่อถือโยงไม่ได้ ศาลไม่ได้จะตัดสินเชื่อง่ายๆเพราะถ้าคุณไม่มีหลักไม่มีตัวอย่าง ไม่มี case study อ่าแล้วก็อธิบายไม่ได้หรอกครับ ตรงนี้ผมคิดว่านะผมเดานะ ถ้าทนายสงกรานต์ซักว่าเออ ขนที่ไม่มีรากเนี่ย เป็นกลุ่มผู้หญิงฝั่งแม่นะ คุณลองบอกแต่ละคนที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่คนนี้เพราะอะไร มันไม่ใช่คนนี้เพราะอะไรมันไม่ใช่คนนี้เพราะอะไรมันไม่ใช่คนนี้เพราะอะไรแล้วมันใช่คนนี้เพราะอะไรท่านลองคิดคิดดูหน้าเจ้าหน้าที่ครับ ท่านลองคิดดูหน้าเจ้าหน้าที่จินตนาการนะว่า เจ้าหน้าที่เขาจะมีทฤษฎีตอบยังไง อันนี้ผมใช้หลักการวิเคราะห์คาดเดานะ มันตอบไม่ได้ครับมันไม่มีทฤษฎีเหล่านี้มันไม่มีตัวอย่างไม่มี case study ที่จะอ้างว่าคนไม่มีรากแล้วเป็นคนนั้นคนนี้มันมันไม่มี ท่านลองคิดดูครับเจ้าหน้าที่ถ้าถูกซักเนี่ย มันจะไปยังไงครับ มันไปไม่ได้ ถูกต้องไหมมันไปไม่ได้นะครับนะฮะ ใช่ครับ เนี่ยที่ผมพวกเราพูดวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ครับ แต่ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าคุณกำลังพูดในสิ่งที่มัน ทฤษฎีมันพอได้ครับแต่ ความเป็นจริงเนี่ยคนเรามันต้องมีคุณธรรมในหัวก่อน ไม่ใช่เอะอะเลอะเทอะเลยจะทำพูดอะไรประหลาดประหลาดก็จะให้ ศาลนะครับไม่ใช่พวกเรานะพวกเรายังเห็นขนาดนี้ ศาลท่านจะมีคุณธรรมสูงมากผดุงความยุติธรรม ท่านจะเห็นยังไงล่ะ ถูกต้องไหม นะดังนั้นให้คนไอ้ตัวตึงสองตัวเนี่ย ให้เขามั่นใจของเขาไปก่อน อย่าแสดงความท้อออกมา อย่าอย่าแสดงความหวาดกลัวออกมานะครับ คุณหาพวกไม่ได้หรอกครับ คุณหาพวกมาเข้าข้างคุณไม่ได้หรอก คุณหาพวกไม่ได้ในเวลานี้แล้วครับ ก็เหลือสองคนนั่นแหละครับก็ช่วยกัน คุณหาพวกไม่ได้แล้ว นะฮะ คุณมีอะไรดีเนี่ย ถ้าคุณมีหลักฐานเด็ดเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณไม่เก็บไว้พูดในชั้นศาลหรอกครับ เพราะคุณเกลียดชังลุงพลเยอะเกินไปมากเกินไปคุณจะต้องนำสิ่งต่างๆออกมาสู่สาธารณะแน่นอน คุณจะต้องทำเป็นแย้มๆอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแน่เสร็จแน่ แต่พอทีมทนายลุงพล เขาก็มีสิทธิ์ขึ้นไปดู ลุงทนายลุงพลและลุงพลไม่ต้องมาพูดหรอกครับ แต่พวกเราอ่านภาษาออกมันก็คลายความ มันก็มีแต่ความสบายใจอ่ะ ถูกต้องไหมดังนั้นคุณตอนนี้ให้เวลาตอนนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดให้คุณ ไลฟ์ เต็มที่ วันไหนคุณไลฟ์แล้วคุณแซะ แสดงว่าวันนั้นคุณแค่ทำให้ตัวเองมีความสุข วันไหนคุณออกมาด่า คุณแค่เลี้ยงความสุขในใจตัวเอง แล้วก็เพื่อเตือนตัวเองในสมองเนี่ยหรือในส่วนลึกของหัวใจว่า ลุงพลเป็นคนผิดนะคุณแค่มายืนยันตัวเองว่า หรือมาหลอกตัวเองว่าลุงพลผิด ผมว่าเป็นอาการอย่างเงี้ย มันอยู่นิ่งไม่ได้ อยู่สงบก็ไม่ได้นะเพราะสงบความคิดมันจะพุ่งขึ้นมานะครับ คนที่ปีคนที่มีทุกข์จากนี้ไปคนที่ทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ย ไม่ใช่ลุงพลแน่ นะครับไม่ใช่ลุงพลแน่ ส่วนจะเป็นใครนั้นก็ ใครล่ะ จะเสียผลประโยชน์ใครได้ผลประโยชน์ใครจะเสียผลประโยชน์ถ้าลุงพลพ้นผิด ใครจะเสีย ใครจะเสียใครจะได้ ถ้าลุงพลพ้นผิดใครจะเสียใครจะได้ผมย้ำนะครับว่าถ้าลุงพลพ้นผิดเนี่ยก็คือศาลเห็นว่าเขาบริสุทธิ์ มาจาก หลักฐานที่พิจารณาแล้วไม่น่าเชื่อถือ หรือหลักฐานที่พิจารณาแล้วเนี่ยมันไม่สิ้นสงสัย นะครับ มันไม่สิ้นสงสัย นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าคุณ ยังที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีอยู่มันก็เสี่ยงนะเสี่ยงต่อ อ่าตอนนี้ลุงพลอาจจะ คิดว่าเขาคิดว่าเขาอาจจะถ้าพ้นผิดเขาอาจจะ ไม่ฟ้องไม่ฟ้องแพ่งฟ้องอาญาใครบางคน แต่ถ้ามาด่ามาว่าอีกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเขาอาจจะฟ้องก็ได้ เขาอาจจะเก็บเก็บประเด็นต่อตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้เก็บตอนนี้เขาอาจจะตั้งใจในการอัดวิดีโอก็ได้ นะครับว่ามีส่วนไหนบ้างที่ กำลังเพิ่ม เพิ่มการใส่ร้ายใหม่ เพิ่มการเข่าหาใหม่ นะครับถ้าคุณเห็นว่าไม่ใช่ลุงพลแต่แรกเนี่ยอันนี้หนักเลยนะครับ เพราะว่าหมายความว่าคุณพยายามที่จะ กลั่นแกล้งให้เขาได้รับโทษหนัก นะครับอันนี้ต้องระวังนะขอบคุณมากครับโอ้ยเกือบได้ละได้เกือบได้ห้าร้อยละเกือบได้ห้าร้อยไลค์แล้วนะครับผมนะ คุณดอกอ้อสิครับคุณสันสังกานะครับผมคุณ คุณติ๊กกี้นะครับคุณสกลคุณอ๋องเองกลิ่นบรรจงนะครับคุณธันดานะครับ สวัสดีครับคุณสง คุณ คุณสันกาอ่านว่าไงนะคุณ คุณอ่าคุณริวใช่ไหมนะครับคุณจอร์ซ่าครับ คุณแมน คุณมาดามนะครับพรชแนลนะครับผมนะครับ คุณเพียงฟ้านะครับคุณปราณีนะครับขอบคุณมากครับที่มานะครับมาให้กำลังใจกันคุณเพียงฟ้าบอกว่านั่น มันนั่นแหละที่ได้ประโยชน์เต็มๆดำแจ๊ะ กล่าวหาได้ทุกวันเหมือนมันพูดให้ตัวเอง ฟังกล่อมตัวเอง <laughs> เออใช่ครับมันมีวิธีการหนึ่งจะทำให้ มันเป็นมัน อ่ามันเป็นการรักเยียวยามันเป็นการเยียวยา เคยรู้ว่าไม่ใช่ลุงพลแล้วต่อมาพยายามบอกว่าเป็นลุงพลเนี่ย ทีนี้พอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยสังคมเริ่มจะเห็นว่าไม่ใช่ลุงพล ทีนี้มันก็จะมีมีปฏิกิริยาต่อตัวเองว่า สังคมไม่เชื่อแล้วนะว่าเป็นลุงพล ดังนั้นเขาก็ต้องยืนหยัดว่าจะให้เป็นลุงพลต่อ เพราะว่าเขากำลังเครียดนะครับให้ดูอาการเครียดนะนะครับ สิ่งที่เขาพูดจริงๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีหลักฐานหมดเลยว่าไม่ใช่ลุงพลนะพวกเขาพูดกันเองนะครับ คุณดอบอกว่าทีมทนายลุงพลดู การต่อสู้ไปแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ให้ชนะแต่อยากให้ชนะแบบมีส่วนร่วม เผื่อ ผลในการฟ้องกลับใช่ครับ เพราะว่าทนายเขารู้ว่าลุงพลป้าแตนเจออะไรมาบ้างครับ ลุงพลป้าแตนต้องเสียเงินเสียทองมามากมายลุงพลป้าแตนต้องเสียสละเวลาของตัวเอง ทั้งสามปี เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าผู้บริสุทธิ์ มันมีรายจ่ายมากมายเพิ่มขึ้น ดังนั้นทนายเขารู้แหละครับว่าถ้าชนะจะต้องฟ้อง ฟ้องแพ่งแน่นอนนะครับอาจจะ เตรียมไว้ก็ได้นะครับนะฮะ เรียกคนเมืองยศครับผมคุณเบนนะฮะสวัสดีครับนะครับ เอ่อตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะนะครับสองทุ่มพอดีนะฮะสองทุ่มคุณบ้านนี้ครับผมนะฮะ ที่มาใหม่นะครับผมก็วิเคราะห์ในมุมนี้นะครับว่า ท่านลองคิดแบบธรรมชาติทั่วไปมนุษย์เรานะ ในคดีนี้ ธรรมชาติเราเนี่ยแรกๆเนี่ยเพราะเราไม่รู้จักลุงพลใช่ไหม เราก็ฟังข่าว ว่าข่าววิเคราะห์ยังไง โดยเฉพาะเป็นเด็กหญิงด้วยเด็กตัวเล็กเนี่ยเวลาเราฟังแบบนี้เราจะต้องโกรธคนฆ่าเด็กใช่ไหม ทั้งที่เรายังไม่รู้เป็นใครนะจู่ๆผู้เสียหายเขาบอกบอกว่าเป็นลุงพลเนี่ย เดิมทีท่านจะต้องโกรธ คนฆ่าเด็กอยู่แล้วแต่ว่า โดยสามัญสำนึกของของท่านนี่แหละครับบ่งบอกว่าการอะไรคือการกล่าวหา อะไรคือการ ใส่ความอะไรคือการกล่าวหาดังนั้น เรารู้ว่าคนถูกกล่าวหาเช่นลุงพลคือใครเรายังไม่รู้เลยลุงพลคือใคร เราต้องให้ความเป็นธรรมกับลุงพลทันที ถ้าคุณคิดอย่างนี้แสดงว่าคุณเป็นคนปกติ มีบุญทีเดียวนะครับที่สามารถ มี สัญชาตญาณที่เป็นบวกนะครับทันที หลายคนบอกว่าที่มาเชียร์ลุงพลเพราะอะไรครับ ก็ก็คนกลุ่มนี้พูดอะไรออกมาแบบว่าฟังแล้วมันมันขัดหูอ่ะมันขัดหู ก็เลยเชื่อว่าคนนี้ไม่น่าเชื่อถือ ท่านก็เลยมาอยู่ฝั่งลุงพลตามดูลุงพล นะครับ ส่วนคนบางกลุ่มก็มีครับที่เชื่อ ตามที่มีการบอกว่าลุงพลคือคนร้ายเขาเชื่อเลยนะเขาเชื่อเลย มันเป็นค่านิยมเก่าๆที่มองว่า ถ้าผู้เสียหาย ชี้ว่าเป็นใครคนนั้นคือคนไม่ดี ถ้าผู้เสียหายด่าว่าใครเป็นคนทำแสดงว่าเชื่อเลยว่าคนนั้นเป็นคนทำจริงๆนี่คือปัญหาของเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้เรื่องมันเรียกว่ามันข้ามเส้นของ สิ่งที่ควรจะจะสงสัยมันควรจะหมดความสงสัยได้แล้ว เมื่อหมดความสงสัยคนพวกนี้ก็เริ่มจะ จะต้องชิ่งตัวเองออกมาแล้วครับ ใครจะไปอยู่ท่ามกลางคนคนเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับกำลังกำลังจะตาลปัตรเขาเรียกว่า โอละพ่อ โอละพ่อคดีนี้อือโอละพ่อนะครับทำให้เขาต้องวางมือ ขืนอยู่ไปก็ซวยนะ ไหวตัวทันใครจะอยู่กับฝั่งที่เป็น เป็น เป็นคนที่ ใส่ร้ายคนอื่น นะครับ แม้นลุงพลพ้นผิดไม่ได้หมายความว่า ผู้เสียหายคือคนฆ่าไม่เกี่ยวนะครับ จะต้องรอหลักฐานเต็มอีกใหม่เพียบเลย ต้องรอหลักฐานใหม่เพียบนะครับ อ่า ชื่อตั้งแต่เออเชื่อตั้งแต่แรกเลยว่าลุงป้าไม่ใช่คนทำนั่นแหละครับคือ เป็นสัญชาตญาณ ที่ดีของ คุณปราณีนะครับต้องภูมิใจนะครับท่านต้องภูมิใจเลยนะครับเพราะว่ามันมีหลักการง่ายๆเราก็ต้องถ้ามีคุณธรรมในหัวใจเราจะมองปราดเดียวรู้เลยว่าสัญชาตญาณบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอก นี่มันไม่ใช่ มันจะฆ่ายังไงมันจะฆ่าไงพอตามหลักตามข้อมูลเอ้าอยู่ในสวนเอ้า เด็กหายเอ้าคนไปประกาศหาเอ้ามันก็เลยยิ่งชัดเจนว่าลุงพลไม่ใช่แต่ความพยายามของคนกลุ่มหนึ่งจะให้ลุงพลใช่ พอท่านผมคิดว่าพวกท่านต้องเจ็บปวดรวดร้าวอาจจะร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับ วันที่ลุงพล ถูกออกหมายจับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ผมยังตกตะลึงเลยครับว่า เฮ้ย เราก็วิเคราะห์ดีนะ ทำไมลุงพลถูกจับ พอเรามาถึงตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันมีเหตุผลบางประการ ลุงพลกำลังสู้อยู่กับใครไม่รู้ ลุงพลไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย แต่ด้วยบารมีของเขาทำให้หลายอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น นะครับนี่คือจุดที่ว่าทำคนที่ด่าว่าลุงพลแต่แรก วันนี้เขาคง คงได้เห็นเพียงแต่ว่า มาช้าเหลือเกิน มาช้าเหลือเกิน ตอนนี้ได้ข่าวว่าอีกฝั่งหนึ่งกำลังไลฟ์อย่างเมามันเพื่ออะไรครับ เพื่อจะดึงศรัทธามาหาเขา เพื่อจะดึงคนที่คิดว่า ลุงพลเป็นคนผิดเนี่ยให้กลับคืนมา ถ้ายิ่งด่าไป คนที่เห็นด้วยมันน้อยเนี่ย เดี๋ยวด่าไปด่ามาสมาชิกตาสว่างหมดแล้วทำไงอ่ะทีนี้ ด่าไปด่ามาทีนี้ไปกันใหญ่นะครับสมาชิก หายหมดเลยทำไง วันที่สามสิบเอ็ดถ้าลุงพลพ้นผิด แล้ว เอฟ ซี ของพวกเขาจะทำยังไง เอฟ ซี ของพวกเขาจะทำยังไง เพราะว่าสื่อจะสื่อจะต้องออกไปทั่วประเทศ สื่อทุกแขนงนะครับต้องออกไปทั่วประเทศแล้วเขาจะทำยังไง ผู้ที่ติดตามคนเหล่านี้จะทำยังไงผู้ที่เชื่อพวกนี้ว่าลุงพลทำผิดทั้งประเทศจะทำยังไง มันเป็นคำถามต่อไป อัยการจะอุทธรณ์ไหม หรือผู้เสียหายจะพาทนายร่วมมาอุทธรณ์แทน นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จับตาดูนะครับจับตาดู นะครับ นะดังนั้น สิ่งเหล่านี้พวกเราทำไมเห็นแบบนี้มันชัดเจนขนาดนี้แล้ว เออแต่ว่าฝั่งนู้นยังมาพูดจ๊ะจ๊ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราจะได้แก่คาดหวังว่าเมื่อไหร่นะความจริงมันจะดังเมื่อไหร่นะฝั่งตรงข้ามลุงพลจะ ทนไม่ได้จะมาเฉลย นะครับแบบนี้นะฮะ โอ้นะ เมามันแน่ครับแต่มั่นใจว่าฝั่งนู้นกำลังมีความทุกข์ ใจครับไม่ใช่ฝั่งลุงพลฝั่งลุงพลจะทุกข์ยังไงครับมีแต่ความสุขทำบุญทำทาน วันแต่ละวันก็ไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้นี่หรือครับคนทุกข์ครับ นี่หรือคนทุกข์ครับ คนทุกข์เขาจะต้องมานั่งด่านั่งว่านั่งแสดงอาการทางจิต ออกไปอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ส่วนคน คนดีใจคนมีความสุขเขาก็ไปทำบุญทำทาน มันก็ชัดเจนกันอยู่แล้วครับธรรมชาติมันแบ่งกันชัดอยู่แล้วจะไปคิดอะไรมากเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับนะฮะหนึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งเลยนะครับขอบคุณมากครับที่มาเติมให้อีกนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่ถึงสองร้อยเลยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับประมาณสามทุ่มนะครับถ้าไม่ง่วงนะครับผมนะครับแต่ถ้าไม่ง่วงถ้าง่วงก็คืออาจจะ มีเฉพาะ นะ ถ้าก็จะมีเฉพาะพรีเมียร์นะครับนะ วันนี้อย่างน้อยก็ได้หนึ่งไลค์แล้วนะครับห้าร้อยอ่ะได้หนึ่งครั้งห้าร้อยไลค์นะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสิครับ ขอบคุณค่ะครับขอบคุณมากครับ